ก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ซึ่งในวันนี้ผมจะมาบอกเทคนิคการเล่น Inkfell นะครับ ซึ่ง Inkfell เนี่ยถ้าสมมติใครเล่นครั้งแรกนี่คือเล่นค่อนข้างที่จะยากอยู่นะ งั้นเดี๋ยว เราไปเริ่มคลิปกันเลยดีกว่า เราจะมาดูที่ status กันก่อนนะครับ โดย Inkfell จะมี speed อยู่ที่ 16 stamina อยู่ที่ 130 แล้วก็ damage อยู่ที่ 45 ซึ่งก็เป็นตัวที่ช้าสุดในเกมนะ เราจะมาดูกันที่ passive และ skill กันก่อนนะครับ ซึ่ง Inkfell จะไม่มี passive นะ งั้นเรามาดูกันที่ skill แรกอย่าง Devil Portal skill นี้เมื่อใช้แล้ว Inkfell จะทำการ คายน้ำหมึกออกมา ซึ่งจะเป็นบ่อไว้ได้สูงสุด 7 บ่อ ซึ่งผู้เล่นที่อยู่ในบริเวณนั้น หากโดนบ่อน้ำหมึกของเบนของ Inkfell ก็จะติดสถานะน้ำหมึก ซึ่งจะเดินช้าลง แล้วก็ยังไฮไลท์ผู้เล่นที่โดนน้ำหมึกเอาไว้ด้วย ซึ่ง skill นี้จะสามารถใช้เคลื่อนที่ได้โดยที่เราต้องวางบ่อน้ำหมึกหรือหาบ่อน้ำหมึกที่อยู่ใกล้ที่สุดพร้อมกับกด E ที่บ่อนั้นหรือกดค้างในมือถือ ซึ่งก็จะเป็นการเข้าไปในบ่อก่อนที่จะเลือกได้ว่าจะไปโผล่บ่อไหน ซึ่งเมื่อโผล่ออกมาแล้วเบนดี้จะทำการระเบิดซึ่งจะทำความเสียหาย พร้อมกับได้รับ boost speed ชั่วคราว และต่อมา skill 2อย่าง Devil Rage skill นี้เมื่อใช้แล้ว Inkfell จะทำการนำมือลงไปที่พื้นก่อนที่จะระเบิดน้ำหมึกออกมา ซึ่งผู้เล่นที่โดนก็จะ สร้างความเสียหาย 50 พร้อมกับได้รับสถานะน้ำหมึก และเมื่อใช้ skill นี้หากบริเวณที่อยู่มี Devil Portal อยู่ Devil Portal ก็จะระเบิดออกมา ซึ่งทำความเสียหาย 35 หน่วย และหากมีผู้เล่นยืนอยู่บน Devil Portal จากที่ไกลเราก็สามารถใช้ skill นี้เพื่อทำให้ Devil Portal ที่ผู้เล่นยืนอยู่นั้นระเบิดได้ ต่อไป skill ต่อมาอย่าง Devil Dive เมื่อใช้ skill นี้ Inkfell จะทำการกระโดดไปข้างหน้า ซึ่งหากกระโดดผ่านผู้เล่นผู้เล่นคนนั้นเขาก็จะติด สถานะน้ำหมึก ซึ่งมันก็มีแค่นี้แหละ งั้นต่อไปเรามาดูจังหวะในการใช้ skill กันนะครับ ซึ่งผมจะบอกสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่ค่อยชำนาญทีนะ คือถ้าเริ่มมาถ้าเกิดจุดเกิดเราบริเวณนั้นมี quest อยู่ให้เราวางบ่อน้ำหมึกเอาไว้ที่ quest ครับ และหากมีผู้เล่นมาติดที่น้ำหมึกเราเราก็ไล่ตีธรรมดาใส่เขาจนกว่าจะตายแล้ว ซึ่งหากเป็นคนที่อยากเล่นไม่ค่อยช่ำทีก็แนะนำว่าอย่าใช้ skill Devil Rage นะเพราะว่าถ้าสมมติว่าเล่นไม่ค่อยช่ำทีคือเบนดี้จะไล่ตรงๆยากนะ คือพยายามเก็บบ่อน้ำหมึกไว้ก็คือ ไม่ควรใช้ท่า Devil Rage เพื่อให้บ่อน้ำหมึกหายนะสำหรับคนที่เพิ่งเล่นแรกๆ แล้วก็ควรวางบ่อน้ำหมึกไว้บริเวณที่ว่ามี quest อยู่หรือทางที่เราผ่านนะ ถ้าเกิดเป็นทางแคบก็ยิ่งดี และหากเราเจอผู้เล่นจากระยะไกลเราก็ใช้ท่า Devil Dive ในการพุ่งเข้าไปนะโดยแนะนำว่าให้เป็นโหมด POV ไว้เพราะก่อนกระโดดเราจะสามารถเล็งได้ก่อนนะ หรือว่าจะใช้ท่า Devil Rage ก็ได้นะถ้าเกิดคิดว่าถ้ามันโดนแล้วก็อยู่ระยะไกลพอที่บ่อน้ำหมึกไม่หายนะแต่ถ้าหายก็ไม่เป็นไร หรือถ้าสมมติถ้าเล่น Inkfell จนชำนาญแล้วเนี่ยพอสมมุติว่ามีผู้เล่นติดสถานะน้ำหมึกอยู่แล้วหากเราคิดว่าสถานะน้ำหมึกเขาจะหายก็รีบใช้ท่า Devil Rage เพื่อทำ damage พร้อมกับทำให้เขาติดสถานะน้ำหมึกต่อนะ หรือถ้าสมมุติเราชำนาญแล้วแต่เราก็ชอบลืมวางบ่อน้ำหมึกไว้เราก็สามารถมันก็มีวิธีไล่ตรงๆอะนะคือเราต้องพยายามกาท่า Devil Dive ให้โดนนะแล้วเมื่อโดนแล้วเนี่ยเราก็ไล่เขาไปเรื่อยๆนะแต่หากสมมุติเขาอยู่ในระยะแล้วเราคิดว่าสถานะน้ำหมึกเขาจะหายเราก็รีบใช้ Devil Rage นะเพื่อให้เขาติดน้ำหมึกต่อ แต่ว่าสถานะน้ำหมึกจะไม่สามารถ stack กันได้นะก็คือถ้าสมมติสถานะน้ำหมึกเขายังไม่หายเราใช้ Devil Rage แล้วคือของเก่ามันหายมันก็จะหายนะ ซึ่งเราควรใช้ Devil Portal ในการไปหาผู้เล่นหากผู้เล่นนั้นอยู่ในระยะไกลนะ ไม่ว่าผู้เล่นนั้นจะติดน้ำหมึกหรืออยู่คนเดียวหากเขาอยู่ไกลเราก็สามารถใช้ Devil Portal ในการไปหาเขานะเพราะเบนดี้นั้นวิ่งช้ามาก แล้วก็อีกวิธีหนึ่งของเบนดี้นะถ้าสมมติท่านหาคนไม่เจอท่านสามารถปรับเป็น POV แล้วก็เอาหน้าจุ่มกำแพงเนี่ยนะซึ่งมันสามารถมองทะลุได้ ซึ่งเทคนิควิธีการเล่นก็มีประมาณนี้นะครับหรือจะลองวิธีอื่นก็ได้นะครับแต่ของผมวิธีที่ว่าทำให้ฆ่าคนได้ง่ายสุดก็จะมีประมาณนี้นะ และต่อไปด่านที่ได้เปรียบได้เสียเปรียบซึ่งเบนดี้จะได้เปรียบด่านที่ ค่อนข้างที่จะแคบนะเพราะบ่อน้ำหมึกของเบนดี้นั้นค่อนข้างกว้างและพอเป็นด่านแคบก็คืออย่างเช่นด่าน Springtrap ก็คือวางได้แบบแทบจะไม่มีใครหลบได้นะแต่แพ้ด่านกว้างแต่ถ้าสมมติมันกว้างแล้วคือทางมันแคบมันก็ได้แต่ถ้าเป็นด่านกว้างแบบเปิดโล่งเลยคือจะเสียเปรียบนะ ซึ่งผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะถ้าใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะซึ่งหากผมให้ข้อมูลอะไรผิดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะซึ่งผมไปแล้วนะบาย